สวัสดีครับ ดูวันนี้นะครับ บอกให้บอกค่าคาบและ amplitude ของกราฟนี้ยาวเหยียดเลย ลองวาดกราฟ cos ปกติก่อนนะครับ กราฟ cos ก็อย่างที่เราทราบว่าต้องเริ่มที่ไปเริ่มกันที่วงกลมหนึ่งหน่วยเลยแล้วกัน เนื่องจากตรงนี้คู่อันดับหนึ่ง ศูนย์นะครับ ตรงนี้คู่อันดับศูนย์ หนึ่งตรงนี้ลบหนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็ตรงนี้ศูนย์ลบหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าค่า cos เนี่ยตรงมุมศูนย์ก็จะเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นลบหนึ่งเป็นศูนย์แบบนี้นะครับพอวาดกราฟ cos ก็จะได้ตรงมุมศูนย์มุมศูนย์มีค่า cos เป็นลบหนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งตรงนี้นะครับศูนย์ลบหนึ่งนี่คือกราฟ cos ต่อไปพายส่วนสองมีค่าเป็นศูนย์นะครับพายส่วนสองมีค่าเป็นศูนย์ต่อไปค่าพายมีค่าเป็นลบหนึ่งนะครับลดลงมาลบหนึ่งต่อไปสามพายส่วนสองมีค่าเป็นศูนย์ก็กลับไปที่ศูนย์นะครับต่อไปวนไปที่สองพายนะครับค่า cos ก็กลับมาที่หนึ่งอีกนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเขียนก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมา นี่คือกราฟ cos ปกติครับทีนี้ลองมาใส่มุมลงไปในนี้ดูที่ตัว x ตัว x นี่นะครับ เอามุมใส่เข้าไปตรงนี้นะครับเราก็ต้องพยายามเลือกมุมให้คิดเลขง่ายๆหน่อยนะครับที่เอาไปใส่ต้องเป็นเรเดียนนะครับ ก็ลองมุมง่ายๆ มุมอะไรดีศูนย์เอาศูนย์นะครับ y เท่ากับสี่ cos สองคูณศูนย์ลบพายส่วนสองแล้วก็บวกสี่ดูว่าได้เท่าไหร่นะครับสี่ cos สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์ลบพายส่วนสองก็เป็นลบพายส่วนสองลบพายส่วนสองนะครับบวกสี่นี่ก็มาดูว่าได้เท่าไหร่ cos ลบพายส่วนสองดูนี้นะครับลบพายส่วนสองก็คือหมุนมาตรงนี้นะครับหมุนย้อนมา cos ของตำแหน่งนี้ก็คือศูนย์นะครับตรงนี้ได้ศูนย์นะครับ cos ลบพายส่วนสองนี้ได้ศูนย์ ศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกกับสี่ก็ได้สี่นะครับเราก็ลองพอตกราฟดูนะครับปึ๊บปึ๊บอันแรกถ้าเราสมมุติมุมเป็นศูนย์มุมเป็นศูนย์นี่คือมุมแรกตรงนี้นะครับถ้ามุมเป็นศูนย์ได้ค่า y มาเป็นสี่ก็คือค่า cos นะครับค่า cos ได้มาเป็นสี่ก็ได้ตรงนี้จุดละ ต่อไปลองสมมุติจากศูนย์แล้วลองสมมุติสองพายแล้วกัน ลองสมมุติพายก็ได้ครับ ให้เป็นพายดูบ้าง y เท่ากับสี่ cos สอง ตรงนี้ให้เป็นพายนะครับสองพาย ลบพายส่วนสอง บวกสี่ ก็จะได้สองพายลบ พายส่วนสองทำส่วนให้เท่ากันก็จะเป็น ลบ คูณสองเข้าไปนะครับ ก็จะได้ ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นสี่ สี่ส่วนสอง สี่พายลบพายก็ได้สามพายส่วนสอง ก็ได้สี่ cos สามพายส่วนสอง บวกสี่นะครับ cos สามพายส่วนสองได้เท่าไหร่ สามพายส่วนสองแล้วก็มาดูสามพายส่วนสองอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือศูนย์อีกนะครับ ก็คือสี่คูณศูนย์นะครับ บวกสี่ สี่คูณศูนย์ก็ศูนย์บวกสี่ก็สี่ กดว่า ถ้ามุมเป็นเมื่อกี้เราสมมุติเป็นพายใช่ไหมครับ ถ้ามุมเป็นพาย ค่า cos ก็เป็น สี่ ก็แปลว่า ค่าเนี่ยต้องวนกลับมาที่เดิมครับ ก็จะเห็นแนวโน้มแล้วว่าค่ากราฟ cos เนี่ยจะวนลงไปปึ๊บแบบนี้แล้วกลับมาที่เดิมแบบนี้ซึ่งช่วงที่ลงไปข้างล่างก็คือลบสี่นั่นเองเพราะต้องเท่ากันนะครับตรงนี้กลับมาที่ พายนะครับกลับมาที่พายเพราะฉะนั้น ช่วงคาบตั้งแต่ช่วงเริ่มจนถึงกลับมาที่เดิมแบบนี้ก็คือช่วงคาบเพราะฉะนั้นคาบก็คือ พายนั่นเองคาบเท่ากับ คาบ คาบเท่ากับพายนะครับ amplitude amplitude เท่ากับความยาวสูงช่วงนี้ก็คือสี่นั่นเองครับ ก็ ลองวาดกราฟดูแล้วกันนะครับลองสมมุติมุมใส่เข้าไปดูนะครับก็ต้องคล่องวงกลมหนึ่งหน่วยหน่อยนะครับโอเคสวัสดีครับ